เคยใช้แบบไหนมาไหมพี่
วัสลีนครับ
วาโวลีน
เวอร์บาบารี
อ่ะ วาโวลีน
ไอ้น้ำมัน เฟืองท้ายด้วยครับเท่าไหร่ครับเฟืองท้าย
เฟืองท้าย แปด เริ่ม80 90บ่เฟืองท้าย โอ้ ขวดละ400บ่หมดแม่นบ่ ตามป้ายแม่นบ่ ราคาเปลี่ยน น่าจะใช้ประมาณ3 ลิตรก็ประมาณ 1,200พี่
1,200 1,200บวกน้ำมันเครื่องอีก7
ครับ
ลิตร ประมาณเท่าไหร่ครับ
น้ำมันเครื่องพี่จะเอาเป็นเบอร์ไหนพี่ก็ใช้เบอร์ไหนมาไหม เบอร์จะเป็นประมาณนี้ 10 30
เบอร์ 10 ใช่ครับ
ครับประมาณนี้
ครับเอาเปลี่ยนครับ1,200ใช่ไหมครับประมาณเท่าไหร่1,200
ใช่ 1,200แล้วก็มี 1,450เป็น
ประมาณ
2,650
2,650
ครับ
น้ำยาหล่อเย็น น้ำยาหล่อเย็น
น้ำยาหล่อเย็น
สีเขียวครับ
ขวดละ250ครับ
ใช้กี่ขวด
ใช้ประมาณ2 ขวดครับ
อ่ะดูเนี่ยด้วยครับ ทั้ง3ตัวเลยครับ
โอเคนะครับ
บวกกองยังครับของด้วยกองน้ำเครื่อง
กรองน้ำมันเครื่องอยู่ในชุดอยู่แล้วครับ
โอเคครับเปลี่ยนนะครับ
ครับ เดี๋ยวผมถามราคาก่อนว่าเป็นแค่ราคาของหรือมีบริการ สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับสร้างปลายนะครับร้านนัดอะไหล่ซิ่งนะครับผมมีออนิวนะครับ 1.9 นะครับ 2020 นะครับเขามาเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับก็คือเขามาเช็คระยะนะครับผมก็คือ ตัวนี้ก็มีลูกค้าแจ้งมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับผมน้ำมันเครื่องเป็นของวาโวลีนนะครับ 10W30 นะครับพร้อมกรองเครื่องนะครับผมอีซูซุแท้นะครับแล้วก็มีเปลี่ยนเป็นน้ำมันเฟืองถ่ายนะครับน้ำมันเฟืองถ่ายเป็น AC Duro นะครับเบอร์ 85 140 นะครับผมแล้วก็มีเป็นน้ำยาหล่อเย็นนะครับใส่เป็นของวาโวลีนนะครับผมสีเขียวนะครับตรงรุ่นนะครับผมโอเคนะครับแล้วก็สำหรับ น้ำมันเครื่องนะครับที่ร่วมรายการนะครับก็เป็นเสื้อของทางร้านนะครับผม เป็นเสื้อร้านนัดอะไหล่ซิ่งนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมสีแดงนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ข้างหลังสกรีนเป็นรูป เครื่องรถนะครับรูปเครื่องรถแล้วก็สกรีนเข้ามาเติมของนะครับเป็นกลุ่มของทางร้านนะครับประมาณนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวให้ทีมงานเข้าดำเนินการ นะครับเปลี่ยนถ่ายให้ลูกค้าเลยครับผมโอเคครับนะครับตัวนี้ก็เป็นน้ำยาหม้อน้ำเก่าของลูกค้านะครับก็ได้ถ่ายออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือออกจาก นะครับก็คือออกจากหม้อน้ำนะครับแล้วก็ถังพักน้ำนะครับเดี๋ยวจี เทออกนะครับแล้วก็เอาไปอันนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจีเติมของใหม่เข้าไปนะครับผมก็คือเป็นของวาโวลีนนะครับแล้วก็เติมน้ำนะครับ เป็นน้ำดื่มนะครับบ่เป็นน้ำประปานะครับเพราะว่าน้ำประปาใส่บ่ได้นะครับเวลาเติมน้ำประปาเข้าไปนะครับหมุนเวียนนะครับในน้ำประปาที่มีสาร ในตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เฮ็ดก่อให้เกิดสนิมได้นะครับผมทางร้านก็เลยบ่เลือกใส่นะครับผมใส่เป็นน้ำดื่มดีกว่านะครับผมโอเคครับ นะครับตัวนี้ก็เป็นการเติมน้ำยาหม้อน้ำเข้าไปใหม่นะครับเป็นของวาโวลีนนะครับผม ประมาณ นะครับขวด ขั้นหนึ่งนะครับก็สิใส่อยู่ประมาณขวดถึง ลิตรถึง2ลิตรนะครับสำหรับตัวน้ำยานะครับแล้วก็เติมน้ำเปล่าเข้าไปอีกเพิ่มอีกนะครับให้อยู่ในระดับ นี่เกณฑ์นะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวทำการไล่น้ำให้ลูกค้านะครับผม
นะครับขั้นตอนการถ่ายน้ำมันเครื่องเก่าออกนะครับก็จะนี่แหละ มีท่อดูดนะครับท่อดูดน้ำมันเครื่องที่ข้างท้องอ่างนะครับก็จะ ดูดออกให้ได้หลายที่สุดนะครับ โอเค บริการเช็คลมยางฟรีนะครับก็จะเช็คให้ทุกล้อนะครับสำหรับงานเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็เช็คให้ อาจจะได้เติมเพิ่มนะครับ เช็คให้ทั้ง4ล้อนะครับผม
นะครับหลังจากที่ปล่อยน้ำมันเครื่องออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับคัดล็อกให้แน่นหนานะครับกะมากให้นะครับเพราะว่า เฮาได้ขันล็อกย่ำเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ซึ่งข้างหน้าแล้วก็เฟืองท้ายนะครับ เฟืองท้ายก็เหมือนกันนะครับผม ทำการมาร์กให้นะครับ นะครับผม โอเคครับผม
ครับ จะมาทำการปิดน็อตแล้วก็ทำการมากันนะครับ ต่อไป ทำการ เติมน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ นี่นะนี่ ทำการ ถอดกรองอากาศไปเป่านะครับโอ้
เอา
เป่าดู
ใช่แล้วบน
ใช่แล้ว
นะครับสภาพกองโซล่านะครับของทางลูกค้านะครับตัวนี้ต้องแจ้งก่อนว่าเฮาเช็คให้ซื้อนะครับผมเดี๋ยวเอานำไปแจ้งลูกค้านะครับว่าแกจะเปลี่ยนไหมหรือไม่เปลี่ยนนะครับผม โอเค นะครับก็อยู่ในช่วงขั้นตอนในการเช็คนะครับของน้ำมันเครื่องนะครับหนึ่งที่เฮาสิเช็คให้นะครับก็เป็นพวก น้ำยา น้ำมัน power นะครับผมว่าอยู่ในเกณฑ์บ่ในระดับบ่นะครับของลูกค้าก็อยู่ในระดับที่ได้อยู่นะครับแล้วก็น้ำยาหม้อน้ำนะครับตัวนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนไปนะครับเปลี่ยนไปกับลูกค้าเปลี่ยนไปกับทางร้านเฮานะครับเปลี่ยนเมื่อกี้นี้แหละนะครับผมแล้วก็น้ำมันเบรกนะครับน้ำมันเบรกทางร้านเฮาก็สิมีเครื่องนะครับเป็นเครื่องวัดนะครับเป็นเครื่องที่ได้มาตรฐานนะครับวัดค่าน้ำมันเบรกนะครับถึงสิ ลูกค้าออกสีดำๆแล้วนะครับ แต่ว่าค่าของน้ำมันเบรกก็ยังได้อยู่นะครับผมก็อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะครับเครื่องมันแจ้งให้นะครับผมนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวทำการเติมน้ำมันเครื่องเข้าในตัวรถครับผมโอเคครับ นะครับ เดี๋ยว นะครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงการเติมน้ำมันเครื่องนะครับก็หลังจากที่เราเช็คทุกอย่างเป็นที่เรียบร้อยนะครับ น้ำมันเครื่องที่ใช้ก็เป็นวาโวลีนนะครับ 10W 30 นะครับผมตอนนี้ก็ที่ใส่อยู่ประมาณ 6.5 ถึง 6.8 ลิตรนะครับเดี๋ยวเติมเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปวัดการวัดน้ำมันเครื่องกันนะครับผมโอเคครับ
คันนี้มีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำยาหล่อเย็นมีเพิ่มเติมวัดบูชนะครับนำมาเบิ่งวัดบูช นี่นะครับ วัดบูชหน้าดำเข็มส้มนะครับ ขาไทเทดำแบบนี้นะครับรอเลยนะครับ โอเค แล้วเช็คงานส่งงานลูกค้าเลยนะครับสำหรับงานเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำยาหล่อเย็น โอเคนะครับ เปลี่ยนใส่ของโซล่า เช็คต่างๆนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้ครับ หรือเอารถเขามาเช็ค เบื้องต้นก่อนกันนะครับ อยู่ ร้านนัดอะไหล่ซิ่งอยู่แถวตลาดเจริญศรีวรินทร์ครับผมโอเคเดี๋ยวส่งงานลูกค้าคันนี้นะครับ ขอบคุณครับ